อ่านะครับสำหรับ อันนี้เนาะก็เป็นสังคมนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า นะครับ ชื่อหน่วยคือชีวิตเป็นสุขด้วยเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เราเรียนหน่วยเราเริ่มเรียนกับครูเนาะสังคมเนี่ยคือหน่วยสามหน่วยสี่นะครับใครที่ยังทำของหน่วยสามหน่วยสี่ไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวครูก็จะแจ้งไปในกลุ่มแล้วกันนะครับว่าใครบ้างที่ยังทำไม่เสร็จ นะ อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อความหมายหลักการทรงงานนะครับคุณค่าและประโยชน์รวมถึงเอ่อแนวทางในการนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งในหน่วยนี้เราก็จะมีสี่หัวข้อนักเรียนเห็นใช่ไหมสี่หัวข้อที่ครูทำเป็น mind mapping เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่าโอเคนะครับอ่ะหัวข้อแรกนะที่เราจะมาเรียนกันคือความเป็นมานะครับความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นปรัชญานะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะทรงประทานไว้นะครับเป็น ชี้การชี้แนะแนวทางนะครับในการดำรงชีวิต ของประสบนิกรนะครับ โดยหลักปรัชญาของมันนะครับจะ จะ จะเปรียบเป็นปรัชญาง่ายๆแล้วก็คือสามห่วงสองเงื่อนไขนักเรียนเคยได้ยินไหมครับสามห่วงสองเงื่อนไข เคยได้ยินไหม นักเรียน
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
อ่าจริงใช่ไหมตอนป .หก ไม่ได้เรียนมาใช่ไหมสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ย
ไม่ได้เรียนค่ะจริงค่ะ
ไม่เรียนค่ะ
เอาโอเคอ่าสามห่วงสองเงื่อนไขเนาะสามห่วงที่ว่านี่นักเรียนดูมันก็จะมีห่วงแรกก็คือพอประมาณห่วงสองคือมีเหตุผลห่วงที่สามคือมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะมันจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตทางสายกลางนะครับทีนี้พอประมาณหมายถึงอะไร พอประมาณเขาบอกว่าความพอดีนะครับความพอดีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของตนเองให้มันสมกับฐานะของตนเองนะครับคือทำอะไรให้มันสมกับฐานะของตนเองไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่มีเงินน้อยแต่เราจะต้องการไปซื้อของที่มันแพงมากๆแล้วพอซื้อไปปุ๊บก็เดือดร้อนกับชีวิตตนเองทำให้ตนเองนะไม่มีเงินเอาไปใช้จ่ายส่วนอื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความไม่พอประมาณแต่ถ้าพอประมาณคือรู้จักประมาณนะครับรู้จักประมาณตนเองว่า ทำอะไรมันสมกับฐานะของตนเองนะครับนี่คือห่วงแรกนะครับพอประมาณห่วงที่สองคือความมีเหตุผล ความมีเหตุผลเขาบอกว่า เป็นการดำเนินการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับอย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการตามหลักศีลธรรมพวกนี้นะเวลาเราจะทำอะไรเราก็ใช้การตัดสินใจโดยเอาเหตุผลเนี่ยไปร่วมกับการตัดสินใจนั้นด้วยนะครับนี่คือห่วงที่สอง ความมีเหตุผลนะครับห่วงที่สามการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง นะมันหมายถึงการเตรียมตัวเตรียมใจให้ พร้อมรับกับผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับมีการเตรียมพร้อมในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินอย่างเงี้ยนะครับเราต้องมีเงิน สำรองเผื่อไว้ในกรณีที่เราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยหรือไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับเราจะต้องมีแผนสำรองในการเตรียมตัวของตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะต้องอยู่บนสองเงื่อนไขอันนี้สามห่วงเนี่ยคือสามห่วงนะครับ ความพอประมาณมีเหตุผลภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยจะต้องอยู่บนสองเงื่อนไขก็คือความรู้และคุณธรรมนะครับความรู้ที่ว่าเนี่ยคือจะต้องเป็นความรู้ใน ที่นำไปสู่ความพอเพียงนะครับอย่างเช่นรอบรู้นะครับเอ่อรอบรู้ในเรื่องต่างๆนำความรู้นะเอาไปประยุกต์ใช้กับความพอเพียงใช้กับชีวิตของตนเองนะครับต่อไปคือคุณธรรมก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนอะไรพวกเนี้ย มันก็จะนำไปสู่อย่างนี้เนี่ยนะเขาจะบอกนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะครับนะ นี่คือความหมายนะครับของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเอ่อ เรียกว่าหัวใจสำคัญนะของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือความพอประมาณมีเหตุผลและ ใช้ชีวิตทางสายกลางนั่นเองนะครับนี่คือในหัวข้อแรกเนาะเกี่ยวกับความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ อ้าวคอมกูค้างอีกแล้ว เราเรียนถึงความเป็นมาเนาะความหมายของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วนะครับซึ่ง <coughs> ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเขาจะมีพูดถึงเกี่ยวกับหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา นะครับซึ่งหลักการทรงงานของรัชกาลที่เก้านะครับมันก็คือการใช้ชีวิตนะดำเนินทางในการ ดำเนินทาง ดำเนินชีวิตทางสายกลางนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่สามหลักนะครับก็จะมีหลักคุณธรรมวิธีคิดครับหลักการบริหารและพัฒนางานนะเรามาดูหลักการแรกก่อนนะครับหลักการบริหารและพัฒนางาน มันจะมีทั้งหมดสิบสองหัวข้อเนาะอาจจะเยอะหน่อยนะครับ หัวข้อแรกนะข้อที่หนึ่งคือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะเขาบอกว่าก่อนจะทำอะไรนะครับต้องมีการศึกษาข้อมูลนะครับในหลวงท่านกล่าวเอาไว้นะครับต้องมีการศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีนะเพื่อสามารถนำไปพัฒนาและแก้ไขได้นะเมื่อเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็จะใช้ ข้อมูลที่เราศึกษามาครับไปใช้ในการแก้ไขนะและพัฒนางานของเรานะครับสองไม่ติดตำราไม่ติดตำราหมายความว่าบางทีนะครับ <coughs> ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานใดๆนะเราจะต้อง เอ่อทดลองนะครับความรู้ใหม่ๆนะครับที่อาจจะไม่มีในหนังสือหรือตำราของเราเนี่ยนะเอามาใช้กับการทำงานของเรานะลอง คิดค้นหาวิธีการใหม่ๆในการทำงานนั่นเองสาม ระเบิดจากข้างในนะครับเป็นการพัฒนาคนในชุมชนนะครับระเบิดจากข้างในนั่นคือการพัฒนาคนในชุมชนจาก จากจุดเล็กๆก่อนนะครับพอคนในชุมชนเนี่ยนะ มีความเข้มแข็งมีความรู้ความสามารถนะก็เริ่มขยายนะก็เริ่มขยายผลไปสู่คนในสังคมอื่น นะจากอย่างเช่นอาจจะ เริ่มจากคนในชุมชนเล็กๆก่อนเสร็จแล้วก็ออกไปสู่ระดับตำบลออกไปสู่ระดับอำเภอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าระเบิดจากข้างในนะครับคือเพิ่มความรู้ความสามารถให้แก่คนในชุมชนก่อนข้อสี่แก้ปัญหาจากจุดเล็กนะครับ เขาบอกว่าคนเรานะมักมองข้ามปัญหาที่เป็นปัญหาเล็กๆไปนะครับจนอาจจะทำให้ปัญหาเล็กๆนั้นนะก่อเกิดให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้เราฉะนั้นเราต้องแก้ไขปัญหาที่จุดเล็กๆก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่นั่นเอง ห้า ทำตามลำดับขั้นตอนนะครับก็จะเป็นมีการวางแผนวางแผนเสร็จปุ๊บทำงานตามลำดับขั้นตอนที่เราวางแผน หก ภูมิสังคม ภูมิสังคมคือการทำงานนึกถึงสภาพพื้นที่หรือธรรมชาติที่อยู่ในชุมชนของเรานะเพื่อให้ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่การทำงานของเรานะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยนะถ้าหากว่าอย่างเช่นปลูกพืชเนี่ยถ้าปลูกพืชแต่ไม่ดูสภาพอากาศไม่ดูสภาพแวดล้อมของชุมชนของบ้านเรานะมันก็จะ พืชที่ออกมาก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ดีอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยปลูกพืช จะไปปลูกพวกไอ้สตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะ สตรอเบอรี่มันชอบอากาศหนาวเนี่ยเนาะจะเอามาปลูกแถบนี้ก็ไม่ได้นะฉะนั้นเราก็จะต้อง ดูสภาพอากาศดูสภาพ นั้นแล้วเชื่อมโยงกันนะครับให้มันเป็นระบบนะครับ แปดประหยัดเรียบง่ายนี่ก็ตามความหมายเลยนะครับเก้าทำให้ง่ายนะครับ ทำให้ง่ายคือพยายาม สร้างระบบงานขึ้นมานะครับมีแบบแผนขึ้นมาและทำให้มันง่ายๆนั่นเองนะครับ สิบการมีส่วนร่วมกันคือการมีส่วนร่วมสำหรับคนในชุมชน นะครับ มีแล้วก็ประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับงานที่เราทำนี่ให้ประโยชน์อะไรต่อส่วนรวมบ้าง สิบสองบริการเป็น บริการรวมที่จุดจุดเดียวนะครับหมายความว่าเมื่อเราไปขอรับบริการใดๆเราไม่ต้องไปดำเนินการหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ไป ขอบริการที่จุดจุดเดียวอันนั้นนี่คือหลักการบริหารหรือพัฒนางานนะที่เป็นหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับต่อไปคือหลักวิธีคิด หลักวิธีคิดนะครับ <coughs> ของในหลวงรัชกาลที่เก้าหลักแรกคือการใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะครับคือการ เป็นวิธีคิดที่บอกว่าหากจะเข้าถึงธรรมชาติได้นะต้องใช้ธรรมชาติในการแก้ปัญหา นะครับ อย่างเช่นปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกเขา มันเป็นวิธีคิดที่ว่าให้ธรรมชาติช่วยฟื้นฟูธรรมชาตินั่นเองนะครับสำหรับหลักการวิธีคิดนี้ หลักการต่อไปคือใช้อธรรมปราบอธรรมนะครับ ก็เหมือนกับหลักการที่แล้วนะครับเหมือนกับหลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติแหละนะครับ มันก็คือการใช้ พวกอย่างเช่นพวกเราจะกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยเราก็อาจจะไปใช้ ไอ้ แมลงอีกชนิดหนึ่งมากินแมลงที่มันกินพืชผักของเราอย่างเงี้ยนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าการใช้อธรรมปราบอธรรม นะครับต่อไปการปลูกป่าในใจคนคือการปลูกจิตสำนึกให้คนรักผืนป่านะครับ ขาดทุนคือกำไรมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าคือการที่ทำอะไรนะครับแม้เสียไปแต่ก็เป็นการการเสียไปของเรานั้นน่ะก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้กลับมานะครับ ขาดทุนหรือคือกำไรนะอย่างเช่นเราเสียสละอย่างเงี้ยเราเสียสละทำทำใน สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะเสร็จปุ๊บก็จะมีคนยกย่องเชิดชูเราอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคือการขาดทุนคือกำไรนะครับจากสุดท้ายเนาะคือทำงานอย่างมีความสุขไม่ว่าจะทำงานอะไรเนาะถ้าทำงานแล้วมีความสุขมันก็จะไม่เบื่อกับงานนะครับก็จะมีความสุขในการทำงาน หลักคุณธรรมนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะทรงเน้นให้คนในสังคมนะครับพึ่งตนเองมีความพออยู่พอกิน ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ให้ คนในสังคมมีความเพียรนะครับแล้วก็พระราชดำรัสเกี่ยวกับรู้รักสามัคคีรู้คือรู้ในสิ่งที่คิดนะครับรู้ถึงปัญหารักก็คือมีความรักต่อต่อสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสามัคคีคือการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวกับ คุณธรรมที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานนั่นแหละนะครับ นะอันนี้คือหลักการทรงงานนะผ่านไปแล้วสองหัวข้อนะครับต่อไป
โอเคค่ะ
เรามาดูหัวข้อที่สามความสำคัญของคุณค่าและประโยชน์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างแรกนะทำให้คนในชุมชนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับทำให้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้เพราะว่าหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือจะเน้นให้ให้ตัวบุคคลนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้นั่นเองนะครับสองคือสมาชิกในชุมชนมีความสามัคคีแก้ไขปัญหาในชุมชนได้นะครับ อันที่สามทำก็จะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยนะเข้มแข็งขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ส่งผลต่อชุมชน
ครูขาแล้ว
สวัสดี
และตัวบุคคลนั่น
ศิลป
ค่ะ
ก็คือสามหัวข้อนี้
อะไรเหรอคะ
บะบุยค่ะ
นะครับ อ่า หัวข้อที่สี่หัวข้อสุดท้ายนะครับการนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะอย่างแรกเราจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเอาไปใช้ง่ายๆเลยคือเรื่องการประหยัดและอดออมนะใช้จ่ายแบบไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ใช้จ่ายเกินฐานะ นะครับของตนเองนะต่อไปคือยึดหลักคุณธรรม นะครับในการดำเนินชีวิต นะมีความอดทนซื่อสัตย์นะครับขยันหมั่นเพียรอย่างเงี้ยคือหมั่นแสวงหาความรู้เพื่อให้เกิดความรอบรู้นะครับในด้านต่างๆขึ้นมานะครับต่อไปคือไม่เบียดเบียนนะครับมีความมีการแบ่งปันต่อผู้อื่นมีน้ำใจต่อผู้อื่นรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ต่อไปคือใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะเพื่อให้การใช้ทรัพยากรนั้นเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดแต่สุดท้ายคือยึดหลักสายกลางนะครับเป็นหัวใจหลักของ เศรษฐกิจพอเพียงเลยยึดหลักสายกลางนะครับไม่